สวัสดีนะครับ เราก็เข้าไปในเดือนหรือสัปดาห์ที่ใกล้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมซึ่งเป็นวันคริสต์มาสตามปฏิทินของคริสตศาสนา วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคม พระธรรม มัทธิวบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดถึงข้อที่ ยี่สิบห้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงวัน สัปตลอดสัปดาห์ผมจะพูด และนำพวกเราให้คิดด้วยกัน ในเรื่องของคริสต์มาส เรื่องของการบังเกิดของพระเยซู วันนี้ในพระธรรมตอนนี้ได้พูดถึง ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็น คุณพ่อทางด้านเนื้อหนัง นะครับ ที่มั่นกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อมารี ซึ่งจะเป็นคุณพ่อทางกฎหมาย บ้านเมือง ของของกุมาร ที่ชื่อเยซูที่จะเกิดมาในโลกนี้ซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้า พอโยเซฟนะครับ ขณะที่กำลังมั่นอยู่กับ คู่มั่นของเขาคือมารีนั้น นะครับ นี่เป็นเหตุการณ์หลังจากที่ ทูตสวรรค์กาเบรียลได้มาบอกกับนางว่านางจะตั้งครรภ์โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณ แล้วมารีคงจะไปบอกโยเซฟว่าเขาเองทำไมครับ ตั้งครรภ์แล้ว แต่มาโยเซฟคง ไม่สามารถที่จะเชื่อและรับรู้ เหตุการณ์ครั้งนี้ได้ เพราะพระเจ้ายังไม่ได้พูดกับพวกกับเขา นั้นโยเซฟจึงคิดด้วยความคิดแบบมนุษย์ ว่าจะทำอย่างไร นะครับ สิ่งนี้ ในข้อพระคัมภีร์ ที่พูดถึงลักษณะชีวิตของชายคนที่ชื่อโยเซฟ ในข้อที่สิบเก้าว่าเป็นคนชอบธรรม ก็คือเขาเป็นคนที่มีธรรมะ เป็นคนที่มีจิตใจที่ เชื่อดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้า เขาทำเขาจะแก้ปัญหาอย่างไรกับเรื่องของความผิดพลาด ของคู่หมั้นของเขาคือมารี ตามความเข้าใจของเขา ว่านามารีคงจะ เอ่อ มีชู้นะครับ มันมีสามสิ่งด้วยกัน คือ หนึ่งคือไม่แพร่งพรายเรื่องของมารีในข้อที่สิบเก้า นะ โยเซฟคู่มั่นเป็นคนชอบธรรมไม่ต้องการจะแพร่งพรายความเป็นไปของเธอ ต้องการจะถอนมั่นเสียลับๆ อันนี้นี่นี่ครับเป็นสิ่งที่โยเซฟทำเราได้เห็นถึงความมีสปิริต ความรักและความเป็นคนที่มีธรรมะของโยเซฟ ถ้าโยเซฟทำเปิดเผย เรื่องการตั้งครรภ์ของคู่มั่นคือมารี ผลที่มารีจะได้รับนั้นก็คือมารีอาจจะต้องถูกสังคมลงโทษ ถึงจะต้องถึงเสียชีวิตเพราะการมี เพศสัมพันธ์ก่อนการแต่งงาน แต่ว่า ชายคนที่ชื่อโยเซฟนั้น เขา ต้องการที่จะปกป้อง คู่หมั้นของเขาชื่อมารี ปัจจุบันนี้ครับ เราเองเนี่ยเห็น มีการนำเรื่องราวความผิดของคน นะมาฟ้องร้องเผยแพร่ ลงในมีเดีย ในข่าวสารในหนังสือพิมพ์หรือแม้กระทั่ง จากหูหนึ่งไปอีกหูหนึ่งแล้วก็แพร่สะพัดไปจนกระทั่งทำให้คนนั้น ที่ทำผิด ไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ในสังคม หรือสิ่งที่ร้ายกว่านั้นบางครั้ง บางคนไม่ได้ทำผิดจริงแต่ได้ข่าวมา และเข้าใจว่าทำ จึงสรุปเอาว่าคนนั้นเป็นคนทำ แล้วก็นำความผิดที่เขาคิด ว่าทำ แต่จริงไม่ได้ทำนั้นไปเผยแพร่ อันนั้นร้ายกว่า พี่น้องพวกเราที่ เป็นคริสเตียนและเป็นคนชอบธรรมเหมือนอย่างโยเซฟ คนที่เดินอยู่ในทางของพระเจ้าจะไม่นำเอาความผิด ของพี่น้องไปเปิดเผยไปเผยแพร่ ไป บอกกล่าวให้กับคนอื่น ซึ่งทำให้ คนคนนั้น นะครับตกอยู่ในสภาพสังคมในสภาพที่ลำบากมากขึ้น ประการที่สองครับ โยเซฟเชื่อฟังคำของทูตสวรรค์อยู่ในข้อที่ยี่สิบ หลังจากที่โยเซฟกำลังคิด ตามความคิดวิธีการของโยเซฟเองพระเจ้าก็ สอดแทรกเข้ามา <coughs> เพื่อที่จะเปิดเผยความจริงให้โยเซฟเห็นโดยผ่านทางความฝัน ว่าแท้ที่จริงสิ่งที่มารีตั้งครรภ์นั้น ไม่ใช่เป็นเพราะมารีผิดพลาด แต่เป็นเพราะ พระเจ้าเลือกนาง เพื่อมาเป็น ทำไมครับ ประสูติพระบุตรของพระเจ้าเพราะการตั้งครรภ์ของนางจึงเกิดขึ้น โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วทั้งหมดเหล่านี้ มีบันทึก ตามคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ พอโยเซฟได้รับคำเตือนคำบอกกล่าวจาก ทูตสวรรค์ของพระเจ้า ผ่านทางความฝันนั้น สิ่งที่โยเซฟ ตอบสนองนั้นก็คือ ในข้อที่ยี่สิบสี่คือเมื่อโยเซฟตื่นขึ้นก็ทำตามคำซึ่งทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งนั้น คือได้รับนางมารีมาเป็นภรรยา การเชื่อฟังนั้นเป็นหัวใจ สำคัญ ของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนมี ธรรมะหรือชนชอบธรรม คนที่ดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้า คนนั้นจะต้องเชื่อฟัง พระดำรัสของพระเจ้าคำสอนของพระเจ้าโดยเฉพาะ คำสอนที่บันทึกอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า หรือ แม้กระทั่งคำเตือน ที่มาจากพระเจ้าผ่านทาง เพื่อนผ่านทางพี่น้อง ผ่านทางผู้รับใช้ของพระเจ้า นะครับ การเชื่อฟังนั้นเป็นหัวใจ ของคริสเตียน ของบุตรของพระเจ้า ที่เราเองควรที่จะมี ในชีวิตของพวกเรา และประการที่สามครับโยเซฟคนธรรมะไม่ล่วงเกินนางอยู่ในข้อที่ยี่สิบห้า แต่ไม่มีเพศสัมพันธ์กับเธอจนกว่า ให้กำเนิดบุตรชาย เราจะเห็นว่า โยเซฟเป็นคนที่มีใช้คำว่าสุภาพบุรุษมาก เขามีการควบคุมบังคับใจตนเอง ที่จะไม่ทำผิดกับนางมารี ขณะที่คอยดูแลนาง เอาใจใส่นาง จนกระทั่งนางคลอดบุตร นะครับ เยซูออกมา ปัจจุบันนี้นะครับชีวิต เรื่องการกระทำผิดในเรื่องการล่วงเกินกัน ระหว่างคู่หมั้นก่อนแต่งงานมีมาก แม้กระทั่งไม่เพียงเท่านั้น แม้กระทั่งคนที่แต่งงานแล้ว การมีชู้หรือการมีเพศสัมพันธ์กับ คนนอกคู่สมรส เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยและมีมาก อย่าง นะครับที่เราได้เห็นในสังคมทั่วไป ในสำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียนนะครับ คริสเตียนเราไม่กระทำ ทั้งนี้เพราะว่าคริสเตียนมีใจที่ยำเกรงพระเจ้า แล้ว คริสเตียนเป็นคน ที่ชอบธรรมคือมีธรรมะ เราจะไม่กระทำผิดล่วงเกิน หรือไม่ซื่อสัตย์ต่อภรรยาของเรา หรือขอต่อสามีของพวกเรา ทั้งทางด้านการกระทำ และรวมทั้งทางด้านความคิดด้วย อันนี้เป็นข้อคิดที่ดีที่พระเจ้าใช้ชายคนที่ชื่อโยเซฟ ให้มีส่วน ในการที่พระบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูได้บังเกิดมา ถ้าไม่ถ้าโยเซฟเผยแพร่แพร่งพรายเปิดเผยความ ตั้งครรภ์ของนางมารี ก็จะอาจจะเสียชีวิตพระบุตรของพระเจ้าก็ไม่สามารถลงมาเกิดผ่านทางนางได้ถ้าโยเซฟไม่เชื่อฟังคำของทูตสวรรค์ที่บอก และยอมรับนางมารี นางมารีก็เป็นพ่อ ก็เป็น เพียงคลอดบุตรออกมาโดยที่ไม่มีอะไรครับไม่มีสามีก็จะทำให้นางนั้นมีปัญหาอาจจะต้องสูญเสียชีวิตเพราะ ปัญหาเรื่องของการถูกกล่าวโทษเรื่องมีชู้ แล้ว นี่เป็นข้อคิดที่ดีให้กับพวกเราทุกคน ชีวิตของโยเซฟเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเรา ที่เราเอง นะครับจะดำเนินตามขอพระเจ้าอวยพร พระวจนะ พระคำของพระองค์ พระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็น